สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านไม้ของเราอีกแล้วค่ะ ก่อนจะไปรีวิวบ้านไม้คนจนของเราทุกคนก็ต้องใส่ ID กันนะจ๊ะทุกคน งั้นก็ทำตามแอดมินเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลากัน โอเค กดตรงนี้นะจ๊ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงที่ save ID ได้เลยจ้า ID แอดมินใส่ให้เรียบร้อยแล้วทุกคนก็สามารถเอาไปเล่นได้นะจ๊ะแอดมินขอกดโอเคแล้วค่ะ กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดนะจ๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงนะคะทุกคน โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็กดออกได้เลยค่ะทุกคน ว้าว บ้านของเราก็อยู่ไกลนี่นะ อยู่ประมาณ500 เมตร วันนี้แอดมินขออนุญาตบินไปจ้า ให้ที่รักอยู่ที่บ้านนะคะทุกคน โอเค งั้นเราก็บินไปกันเลยค่ะทุกคน โอเค ไปแล้วนะจ๊ะ เราต้องขึ้นให้สูงๆก่อน วันนี้แอดมินจะเดินทางไปตามลูกศรที่เขาปักหมุดไว้ให้ค่ะ ไปเรื่อยๆจ้าเดี๋ยวก็ถึงเหมือนกันนี่แหละ โอเค ไปอีกค่ะ โอเค เราก็เดินทางไปกันเลยค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะทุกคน โอ้โห เราต้องบินไปเรื่อยๆ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์คนละอันด้วยนะคะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะ ที่ชื่นชอบแอดมินนะคะ ถ้าแอดมินผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยจ้า โอเค ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เดี๋ยวทุกคนว่าเอ้าทำไมแอดมินพูดเยอะจังเลยน่ารำคาญน่าเบื่อกลัวทุกคนจะเหงาไงจ๊ะ ก็เลยแบบชวนคุยไปเรื่อยเปื่อยเนาะ ว้าวทุกคนถึงแล้วนี่ไง ว้าว โอ้โห บ้านเรือนไม้ของเราน่ารักมากๆเลย โอ้ทุกคนบ้านหลังนี้ใหญ่ที่สุดเลยอ่ะ โอ้โห ว้าว โอ้โห คล้ายๆแบบบ้านแบบอยู่ภาคอีสานนะจ๊ะทุกคน โอเค เดี๋ยวแอดมินหาที่ลงก่อนนะคะ ว้าวตายแล้วกับลง เดี๋ยวแอดมินไปดูหลังบ้านก่อนจ้าทุกคน เราไปดูข้างล่างก่อนนะคะทุกคน ว้าว ข้างล่างของเราน่าจะเป็นห้องครัวนะคะทุกคน เห็นไหม น่ารักมากๆเลย มีหม้อหุงข้าวแล้วก็มีที่กดน้ำให้ กินด้วยนะจ๊ะทุกคนดูสิชั้นวางของของเขามีระเบียบเรียบร้อยโอ้โหเขาทำมาแบบดีสุดๆเลยอะจ๊ะทุกคนตรงนี้ก็สามารถล้างถ้วยล้างจานได้นะจ๊ะตรงนี้ก็ทำกับข้าวได้เดี๋ยวมันขอดูตู้เย็นก่อนว้าวตู้เย็นของเขาของกินเพียบเลยจ้ะทุกคนมีแตงโมมีแอปเปิ้ลมีไก่แล้วก็มีส้มมีเค้กกินด้วยนะคะทุกคนโอ้โหน่ารักมากๆเลยตรงนี้น่าจะเป็นที่นั่งทานข้าวทุกคนก็สามารถนั่งทานข้าวได้มีทั้งหมดก็ประมาณ6 ทีนะคะโอ้โหน่าจะเป็นครอบครัวใหญ่จ้านี่เป็นห้องครัวของเราอยู่ชั้นล่างนะคะโถงล่างของเราโอเคเดี๋ยวแอดมินไปดูรอบๆบ้านก่อนว่าตรงนี้น่าจะเป็นที่แบบตากผ้านะคะทุกคนซักผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็มาตากตรงนี้ได้จ้านี่เป็นห้องอะไรเป็นห้องนอนหรือห้องเก็บของอ๋อทุกคนอันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะจ๊ะทุกคนโอ้โหมีห้องอาบน้ำน่ารักมากๆเลยส่วนข้างในห้องก็มีที่แขวนผ้าแล้วก็มีเครื่องซักผ้าด้วยจ้าน่ารักสุดๆเลยเดี๋ยวแอดมินก็ดูห้องนี้ก่อนว่าเป็นห้องอะไรว้าวอันนี้เป็นห้องอึของเรานะคะเขาเรียกว่าห้องระบายทุกข์ของเรานั่นเองโอ้โหสวยสุดๆเลยจ้าโอเคพอแล้วเดี๋ยวแอดมินก็ออกข้างนอกดีกว่าโอ้โหห้องอาบน้ำกับห้องส้วมของเราก็แยกนะคะทุกคนเนาะน่ารักมากๆเลยโอ้โหชั้นล่างของเราน่าจะมีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนโอ้โหมีจักรยานสองคันด้วยมีรถลูด้วยนะคะเมื่อกี้นี้แอดมินมาเห็นเหมือนกันแต่แอดมินเขาลืมรีวิวอะไรประมาณนี้แหละโอ้โหได้นั่งรถลูสักครั้งก็ยังดีนะจ๊ะส่วนหน้าบ้านของเราสมมติว่าถ้าหน้าบ้านของเรานะจะแบบตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะคะทุกคนเนาะทุกคนก็สามารถเอา ID ไปตกแต่งเพิ่มเติมได้จ้าสามารถปลูกผักปลูกหญ้าแล้วก็เพิ่มดอกไม้แล้วก็ต้นมะพร้าวอะไรสักนิดหน่อยรับรองบ้านนี้แบบสวยงามที่สุดเลยเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนไปดูชั้นสองกันดีกว่าว่าชั้นสองของเราจะสวยสักแค่ไหนงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้าฝั่งนี้ก็เข้าได้นะคะทุกคนเราจะเข้าฝั่งนี้ก็ได้เดี๋ยวแอดมินเข้าฝั่งนี้ดีกว่านะโอเคเข้ามาข้างในแล้วเราก็เจอโต๊ะรับแขกของเรานะคะทุกคนก็สามารถนั่งได้และถ้าไม่โต๊ะรับแขกก็สามารถนั่งดูทีวีก็ได้นะจ๊ะทุกคนนะโอเคสวยงามที่สุดเลยทีวีเขาก็จอใหญ่ใหญ่แล้วข้างล่างดูกว้างกว้างแล้วก็มีอะไรลกทกแบบลกตาให้แบบรำคาญใจนะจ๊ะทุกคนนะตรงนี้ก็สามารถออกมากดน้ำกินได้นะจ๊ะทุกคนไม่ต้องลงไปข้างล่างจ้าอันนี้เป็นห้องอะไรว้าวทุกคนอันนี้เป็นห้องนอนนะคะห้องนี้น่ารักมากๆเลยเป็นสีชมพูนะคะทุกคนสามารถนอนได้เห็นไหมโอ้มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีชั้นวางหนังสือด้วยนะคะชั้นวางของอยู่ข้างล่างจ้าอันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าเหมือนกันจ้ะโอ้โหทำไมชั้นวางหนังสือห้องนี้มี 3-4 อันน่ารักมากๆเลยสงสัยเจ้าของเขาเนี่ยจะเป็นชอบอ่านหนังสืออะไรประมาณนี้แหละตรงนี้น่าจะเป็นโต๊ะนั่งเล่นนั่งกดโทรศัพท์คุยแชทนี่นู่นอะไรไปเรื่อยเปื่อยตรงนี้โต๊ะทำงานของ เรานะคะ สามารถนั่งทำงานได้จ้า ถ้าไม่ทำงานก็สามารถนั่งเล่นได้ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้ค่ะโอเคมีตกแต่งมีตู้เสื้อผ้าห้องนี้ครบ ทุกอย่างจ้า โอ้โหถุงขยะของเขาก็น่ารักมากๆเหมือนกันโอเคพอแล้วเดี๋ยวมินออกไปข้างนอกเราจะได้ไปรีวิวห้องอื่นต่อนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวขอดูห้องนี้ดีกว่า ว้าวทุกคนห้องนี้ก็น่ารักมากๆเหมือนกันดูสิว้าวมีตัวเสื้อผ้ามีกระจกมีอะไรแล้วก็มีถุงขยะแล้วก็มีชั้นเก็บของด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยที่นอนของเขาก็ใหญ่ๆโอ้โหสวยงามที่สุดเลยบ้านหลังนี้โอเคเดี๋ยวมินก็ออกไปข้างนอกเรารีวิวแบบเรื่อยๆไปแบบเร็วๆนะจ๊ะทุกคนนี่ไงฝั่งนี้แอดมินยังไม่ได้รีวิวว้าวห้องนี้ก็สวยงามที่สุดเหมือนกันนะคะทุกคนโอ้โหมีแบบชั้นวางของแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าสองอันด้วยแล้ว โอ้ที่สำคัญสามารถชมวิวได้แต่เสียดายไม่มีวิวอะไรให้ชมเลยที่นอนของเขาก็สวยงามมากๆสวยงามงามอีกแล้วสวยมากๆเลยจ้ะทุกคนโอ้แอดมินแบบพูดเยอะแล้วทำให้แบบลิ้นพันกันอะไรประมาณนี้แหละก็ขออภัยให้ด้วยนะคะ โอเคนี่เป็นชั้นวางหนังสือนะคะทุกคนก็สามารถนั่งได้นั่งอ่านหนังสืออะไรประมาณนี้แหละนั่งเรียนนั่งอะไรก็ได้นะคะตรงนี้ก็จะมานั่งทำงานฟังเพลงเบาๆสบายๆอยู่คนเดียวนะคะทุกคนเนาะโอเค ก็มีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนไม่มีอะไรมากนะจ๊ะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตออกไปข้างนอกดีกว่าเราจะไปรีวิวอีกห้องนึงเป็นห้องสุดท้ายแล้วแหละคิดว่านะว้าวห้องนี้ก็น่ารักมากๆเลยมีเป็ดด้วยนะคะแล้วก็มีชั้นเก็บของด้วยค่ะแล้วก็ชั้นวางหนังสือนะจ๊ะโอ้สวยงามที่สุดเลยตรงนี้ก็สามารถนั่งได้เห็นไหมโอเคนอนไปเลยที่จ้ารออะไรเตียงเขาก็นิ่มนอนแล้วรู้สึกสบายตัวชั้นวางหนังสือของเขาก็น่ารักมากๆเลยตรงนี้ก็สามารถนั่งได้จ้าเห็นไหมโอเค โอเคเดี๋ยวมีคนนั่งนิดนึงก่อนว่าที่นั่งของเขาก็นั่งได้จ้า อันนี้ก็เป็นชั้นวางหนังสือนะจ๊ะทุกคนมีตู้เสื้อผ้ามีอะไรเรียบร้อยด้วยโอเคเดี๋ยวแอดมินก็ออกไปข้างนอกแล้วนะจ๊ะอันนี้เป็นอะไรอ๋อนี่ทางออกของเราโอเคทุกคนเข้ามาข้างในบ้านของเราก็มีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนห้องนี้บ้านหลังนี้แบบใหญ่มากๆเลยแล้วก็มีหลายห้องด้วยทุกคนก็สามารถเอา ID ไปเดินได้ถ้าทุกคนไม่เอามาเดินก็เอามาตกแต่งเพิ่มเติมได้นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวมีขออนุญาตลงไปชั้นล่างดีกว่า โอเค เราก็ลงมาชั้นล่างแล้วนะจ๊ะ สวยงามที่สุดเลยแอดมินชอบมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยจ้ะที่ติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสวัสดีจ้า